นะครับแล้วก็มาคันที่สองวันนี้ครับอยู่กับรถแห่ก้านแดงครับผมวันนี้อยู่ภาคใต้ครับผมครับ วันนี้คิวดิวสามคันครับวันนี้ครับทำระบบครับ คันนี้ก็ทำจากบริษัทเอกซาวด์นะครับผมงานสีงานตัวถังครับผมครับ นี่ครับเขาก็เจาะใส่ตู้ใส่ดอกอีกครับผมคันนี้ถือว่าลำโพงเยอะมากครับเนี่ยอย่างนี้ก็ยังเจาะนะครับนี่ นี่ครับเจาะใส่ตู้อีกครับผม แล้วก็ มองดูนะครับทั้งลุงทั้งแหลมเต็มเลยครับผมครับ นี่ข้างหน้าคันนี้ก็เป็นระบบสามทางนะครับตู้ตู้กลางสามทางครับผมของเราครับ ดอกก็ยี่สิบกว่าดอกสำหรับคันนี้ครับผมครับ วันนี้ก็ลองทดสอบฟังเสียงครับผมครับสำหรับวันนี้กลางสามทางตัวนี้ ตัวแรงตัวแรง นี่แล้วก็เปิดไฮลิกลงมาครับผมครับนี่แล้วก็เปิดบนสำหรับคันนี้ งานตัวถังแล้วแต่ลูกค้าครับบางคนก็มีภายในบางคนก็แต่งภายในมาครับ ก็แต่ลูกค้าคันนี้ก็ถือว่าโอ้โหกองสดนะครับคันนี้ครับ กองสดครับคันนี้ นี่ครับระบบลูกค้าก็มาเดินเองครับผมครับพวกสายพวกอะไรครับตัวนี้ก็เป็นสิบแปดนิ้วนะครับผมสิบแปดนิ้วตัวนี้ครับ สิบแปดนิ้วยาวตัวนี้เฉพาะตู้เบสยาวหนึ่งเมตรครับ ตู้เบสยาวหนึ่งเมตรสำหรับตัวนี้ ข้างหลังก็เป็นเสียงกลางอีกชุดหนึ่งกันครับผมสามทางเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปชมว่า power มีอะไรบ้าง power ก็ power หลายยี่ห้อครับ power ตลงตลาดยังไงครับมีทุกยี่ห้อ power นะครับ ยี่ห้อครับ อันนี้ลูกค้าเดินระบบเองครับผมครับตัวถังเข้าตู้กลางมาให้ครับผมครับ เสียงครับผมรอฟังเสียงครับ ครับนี่ครับนี่นี่ครับผมครับ การเปิด power ก็ง่ายครับนู่นเบเกอร์ตัวเดียวครับผมครับลูกค้าไม่ปิด power ครับ power เปิดไปทั้งหมด เบเกอร์ตัวนั้นขึ้นติดหมดทั้งระบบคือมาตรฐานมาตรฐานครับผมครับ นี่ที่อย่างนี้ครับที่เป็นไปร้าน
เอามือลงหน่อย จะได้ดูเต็มเต็ม
ให้ทรงปีใหม่สามจะดูวิวองค์อนงงามเกินงามพร้อมใจนิ่งทุกอย่างริมฝีปากบางบางน่ารักจังแม่ไม้ อยากรักแม่ไม้อยากจะได้เชยชมอยากจะดอมดมก็รักยังคงไม่ง่ายไม่ลังเจอเรื่อง
ข้อเสียของสามทางใช่ไหมครับเวลาเราตัดความถี่เดียวกันออกทางข้างมันจะหายครับผมแต่ตู้ใหม่เรามีการแก้เฟสแล้วนะครับสำหรับลูกค้าต้องการสามทางงบน้อยครับผม
ไม่ที่วิเศษรักตามตราขอรักสมัครใจแม่ไม้จะเมตตาใครประนามตำจาก็ยังศรัทธา แม่ไม้